เวลาพี่ปูไม่มีเวลาพี่ปูก็จะทำแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นอาหารที่คนที่บ้านชอบนะคะสวมีเยอะนะคะ ก็ปั่นๆผัดๆรวมกันนะคะ แล้วก็ปรุงรสแค่นั้นเอง ใส่ไปค่ะ เวลาน้อยหาเมนูอะไรที่มันง่ายๆอะนะ ตื่นตะมืดตะดึกฟังเสียงธรรมชาติเลยนะคะ พี่ปูก็ใส่พริกขี้หนูที่เก็บมาจากต้นของตัวเองเพิ่มเติมนะคะ มันจะทำให้มีความหอมนะคะ น้ำพริกแล้วก็เขาเรียกว่ารสชาติล้ำลึกขึ้นนะคะ พ่อพี่ปูบอกว่าเวลาพี่ปูตำน้ำพริกขี้กาเนี่ยอร่อยอร่อยนะ แต่ว่าไม่ค่อยทำให้กิน วันนี้พี่ปูไม่ทำน้ำพริกขี้กานะคะ ซึ่งมันก็ทำวิธีเดียวกันแหละ พี่ปูจะเพิ่มสีสันโดยการใส่ทูน่านะคะ ในน้ำเกลือ เพราะว่ามีติดบ้านอยู่อะ วันนี้ไม่ตำนะคะขี้เกียจค่ะ ไม่รู้เป็นไงเวลาคลิปไหนที่เห็นครกนะยอดดีดี เดี๋ยวไปปั่นกันเลยค่ะ ปั่นพอหยาบๆแบบนี้นะคะ เมนูสำหรับคนมีเวลาน้อยนะ แบบพี่ปูนะจัดเลย หลังจากปั่นแล้วนะคะ พี่ปูก็เอาไปคั่วในกระทะนะคะ ต่อจากพริกนิดหน่อยนะคะ ก็บอกแล้วว่าทำแบบง่ายๆนะคะ ใส่น้ำเชื่อมไปเลย พี่ปูกะเอารสชาติแล้วพี่ปูทำบ่อยนะ น้ำปลานะคะ น้ำต้มสุกนะคะ มะนาวนะคะ ใส่ไปเลย ก็ค่อยๆเติมไปอย่างเงี้ยนะคะ อร่อยละค่ะ เรียบร้อยเลยน้ำพริกแบบง่ายๆ อย่างพี่ปูก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เวลาพี่ปูมีเวลาจำกัดพี่ปูก็ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากนะคะ